อีกหนึ่งไอเทมจำเป็นสำหรับนักเดินป่ามือใหม่ก็คือไม้เท้าเดินป่านะคะ จะช่วยทุ่นแรงเวลาเดินขึ้นเขาและลงเขา และยังช่วยเช็คความปลอดภัยได้ด้วย หลักๆจะมี สาม แบบค่ะ แบบแรกจะเป็นแบบพับได้ เวลาใช้งานสามารถพับลงมาแล้วดึงข้อต่อล็อกได้เลยค่ะ หลังจากนั้นปรับไปที่ความสูงของลูกค้าได้เลยนะคะ แล้วหมุนล็อกให้แน่น หลังจากนั้นสอดไปที่มือ วิธีการจัดเก็บกดปุ่ม แล้วพับเก็บแบบนี้ได้เลยค่ะ แบบที่สองจะเป็นแบบหมุนนะคะ สามารถหมุนตามความสูงของลูกค้าได้เลย ถ้าไม่แน่ใจว่าควรปรับความสูงไปที่เท่าไหร่ ทักแชทมาได้เลยค่ะ แอดมินยินดีให้คำแนะนำนะคะ แบบที่สาม แบบนี้จะเป็นแบบปรับเร็วค่ะ ดึงปุ่มล็อกออก หลังจากนั้นปรับไปที่ความสูง กดตัวล็อกลง แล้วก็หมุนให้แน่นนะคะ ไม้เท้าเดินป่านอกจากจะช่วยทุ่นแรงเวลาเดินป่าแล้ว ยังสามารถใช้เป็นเสาค้ำหน้าเต็นท์หรือ flysheet ได้ด้วย มีจำหน่ายแล้วที่ Impact Camping เมืองทองธานีค่ะ